สำหรับพิธีกรรมภายในงาน พระมหาวีรวุฒิ อมโร ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีประธานกล่าวคำทอดผ้าบังสุกุลคือ กัลยาณมิตรปาริฉัตร ทราน กัลยาณมิตรนิศาชล สวนอนันตภูมิ และกัลยาณมิตรสมบูรณ์ นาคหนุน ส่วนประธานกล่าวคำอธิษฐานจิตคือ กัลยาณมิตรวันทวิน สุบรรณ พร้อมกันนี้คณะประธานบุญพิธีก็ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทอดผ้าบังสุกุล ส่วนท่านประธานสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรจันทรา เลาหะสุพิศ กัลยาณมิตรพูนศรี ด่านวนิช และกัลยาณมิตรอิสรพงษ์ สามหมอ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ ทางด้านของกัลยาณมิตรจามร พงษ์ปลื้มปิติชัย เป็นประธานกล่าวคำอธิษฐานจิต ในโอกาสนี้ผู้แทนคณะประธานบุญพิธี และสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ เพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แล้วถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ